สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Combat นะครับ โอเคนะครับ ก็ไม่ได้เล่น Combat กันมานานนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานมากนะครับ ก็อยากมาเล่นอีกนะครับ โอเค เรามาเล่นกันเลยดีกว่านะครับ โอเค ขั้นแรกนะครับ เราก็จะเข้านี่นะครับ X X X อะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเค ไปเลย <laughs> ไม่ได้เล่นนานนะครับ พอดีว่ามีปัญหากับคอมพิวเตอร์นะ โอเค จังหวะนี้ สภาพเดิมนะครับ แต่ไม่กระตุกนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมขออนุญาตอะไรสักอย่างเนี่ย แป๊บนึงนะฮะ เออ โอเค เดี๋ยวผมขอเข้าซาวแป๊บนึงนะครับ เสียงมันดังนะ โอเค โอเคครับ ไม่ดังแล้วนะครับ อืมเกม Combat นี่มันก็ต้องดังเป็นธรรมดานะครับ มาด่าน Minecraft เลยนะ ต้องหาด่าน Minecraft ไม่ได้ โอเค Minecraft ถูกเอาไปเลย จัดไปจังหวะนี้ นะครับ ก็อาจจะเสียงดังหน่อยนะต้องขออภัยนะครับ โอเค เสียงดังไม่มากครับจังหวะนี้ ไม่ต้องจังหวะนี้นะครับ โอเค ใครมันยิงด้านบนเนี่ย ยิงเลย นี่ ยิงอัดตูดเนี่ยเฮ้ย คนมายิงเราสวยแล้ว วิ่งแล้วจังหวะนี้ครับ อืม อันไง ผมว่ามันอยู่ตรงนู้นแน่เลย เปะโผล่หัวขึ้นมาครับให้เห็น จะเอาปืนออกมานั่นแหละ นั่นแหละ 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 อ้า เอาไปกิน มันทำอะไรของมันเนี่ย โอ้ โอ้ย ถึงกับกระเด้ง <laughs> อยู่ไหนครับ ปาระเบิดไปแล้วเอาสวยแล้วจังหวะนี้ วิ่งนะครับ โอ้โห อยู่ใกล้ระเบิดไม่ได้นะครับ โอ้สวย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  ปาระเบิดเข้าไปก็คงจะตายนะ นี่นี่เอาไปกิน เอาไปกิน เอาไปกินอ้า อ้า โดนลุม โดนลุมครับจังหวะนี้ โอ้ Holy crap อะไรเนี่ยครับ สวยแล้วจังหวะนี้ครับ ปะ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  อ้า เต็มเต็ม ใครเขามียิงใส่เรา โอเค เดี๋ยวผมเข้าไปเก็บปืนยูซี่ก่อนนะครับ เก็บลูกซอง ลูกซองนี้แรงดีเนี่ย มันจะไปกระเด้งอะไรอยู่ตรงนั้นฮะโอ้โอ้โอ้บินได้โอ้โอ้ อย่าอย่าชักลูกกระสุนไป เอ้ยโอ้ถึงกับบินได้ครับโอ้โห มาแล้วนะครับ ถึงกับบินได้ <laughs> เฮ้ยนี่นั่นเอง ผมว่ารีบไปจากตรงนี้ก่อนครับ โอ้ <laughs> วิ่งว่าโดนยิงตาย <laughs> แหมน่าสงสารนะครับ ปาระเบิดไปแล้ว แหมเสียงดังเหลือเกินเออ ได้ยินนะ เอามากินเอาไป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  ถึงกับกระโดดมาเลยนะครับเขาคิดถึงเรานะเขาเลยกระโดดมาแหมวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์ด้วยนะสงสัยเขาคิดถึงเราครับ เฮ้ยเดี๋ยว ผมว่ามันอยู่ด้านล่างแน่เลย โอ้ อยู่นั่นนี่เองเอาไปกินโอ้โหตกมาด้วยความเร็วแสงครับ มาแล้วจังหวะนี้ ทำอะไรอยู่ด้านนี้ เสียงระเบิดดังหน่อยนะครับก็ขออภัยนะครับ ไม่ไม่ได้นะครับ เราฆ่าไปกี่ศพแล้วก็ไม่รู้นะครับ อ๋อเจ็บเหลือเกินโอ้โหโดนยิงสะโพกตายอ้าวเต็มเต็มหน้าเลยครับตอนนี้ผมฆ่าได้เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับ เอ่อผมอยู่ทีมอะไร ผมน่าจะอยู่ทีม เรดนะฮะเรดตอนนี้ยังไม่นำนะ โอ้ยมาแอบยิงคนอยู่ตรงนี้นี่เองโอ้ นะฮะอู้ อู้อู้อู้น้ำมันผีน้ำมันผีวิ่งแป๊บเลย อ้าว เจ็บ เลือดเหลือหกเลือดเหลือหกจ้าโอ้โหโดนยิงเลือดเหลือหกครับกระหน่ำนะฮะวัดเตียงไหมครับ แหมอยากนอนเหลือเกินครับ โอเคเราต้องรีบวิ่งแล้วจังหวะนี้ ไม่ต้องไปสงสัยนะว่าจังหวะนี้มาจากที่ไหน มาจากพี่เอคาร์ล็อกเกอร์นะครับโอเค เอ้ย <laughs> โดนยิง <laughs> โอเคปืนอยู่นี่ครับ โอเคขอบคุณเพื่อน โอ้ เอื้อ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 โอ้โหกระเด้งลงมาเลยครับยา ดูนะเว้ยเฮ้ยโอ้ยตกใจหมดนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมผมขึ้นไม่ได้เดี๋ยว โอเค ขึ้นไปเอาปืนยูซี่สักหน่อยเนี่ย เดี๋ยวเออ <laughs> เออ ขึ้นมาสิ โอเคเพื่อนเราอยู่นี่ครับ โดดดึงแป๊บ มันโดดลงไปโอ้ว ใครยิงครับ นั่นไง มันอยู่นี่นี่เอง อ้าโอ้โหตายคู่ครับ นะฮะ ตายคู่ คาคาคาคู่เลยกันเลยนะครับ ตี อ้า เอาไปกิน <laughs> โอเควิ่งแป๊บ จึ๊บ มันอยู่นั่นเพื่อนลงไปเร็ว เตียบ ตูมตูม <laughs> สะใจดีนะฮะ มีอะไรอีกไหม โอเคครับมันมีทางขึ้นแล้วนะครับเสียงดังมาจากด้านขวาครับ เฮ้ยมันอยู่นั่นนะครับ โอเค ถือว่าได้ช่วยเราเอ้ยถือว่าได้ช่วยเพื่อนเราเป็นอันดับหนึ่งนะครับ โอเคครับทีมมันตอนนี้รู้สึกจะเยอะนะครับแต่มันไม่เข้ามาสักที โหเดี๋ยวใครยิงครับเสียงออกจะดัง กระเด้ง โอ้โห โอ้โหตายคู่ เราอยู่ทีมสีฟ้านะครับ จึ๊บ โดดดิโอเคมันอยู่นู่น โอ้ปาระเบิดไปแล้ว ต้องปีนขึ้นไป โอ้โหลงมาเอาปืนนี่เอง เอาไปกินโอ้จะชักลูกกระสุนทำไมล่ะเฮ้ย จังหวะนี้ <laughs> โอ้น่าสงสารครับถึงกับกระเด้งไปเลยเนี่ยโอ้โห เลือดยังร้อยเต็มครับนะฮะ แมนเต็มเปี่ยมบอกเลย โอเคปาระเบิดเข้าไปแล้ว บุ้มโอ้ โอ้บินได้ เย่ อ๋อมันอยู่ตรงนี้กันนี่เองครับ เสียงดังหน่อยนะครับ ตกใจ ตกใจหมดเลย ตกใจจริงๆนะครับ กด ซี เพื่อหมอบนะครับ หมอบใต้นี้ได้ใช่ไหมโอเค โอเค นะฮะ หมอบมันก็จะเป็นเหมือนไอ้คนที่มันนอนนะครับมันเลยช้านะ เค เอ็น เค โดนไปแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหอือหือ เค เอ็น เค ไม่ได้นะปล่อยไว้ไม่ได้นะครับ ปล่อยไว้ไม่ได้ ฮ่าฮ่า โอ้ โอ้ยเฮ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 ้ย โอ้ ใครมายิงเราเนี่ย โอเคนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะฮะ ถึงถึงกับกระเด้งอ้าอ้า โอ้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  แหม่คิวได้เยอะเหมือนกันนะ ไปเอาคริสคริสคริสโอ้ โอเคครับนะฮะเดี๋ยวผมขอไปดูเวลาแป๊บๆนะครับเล่นกันมันเหลือเกินนะฮะ ขอดูเวลาแป๊บๆนะครับ โอเค โอเคครับ เล่นด่านใหม่กันบ้างนะครับ รู้สึกจะร้อนนะครับ โอเคอยู่ทีมอาจจะ ทีมเลสชนะ อะไรไม่ได้เล่นเลย โอเคครับงั้นคลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะฝากกดไลค์แล้วกด subscribe ด้วยนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าใครอยากติดตามอย่าลืมกด subscribe แค่นี้ครับบ๊ายบาย